เขาชอบคุณที่ตรงไหน เขามองว่าตัวคุณน่ะ บางครั้งน่ะ ตัวคุณเป็นคนที่มีบางสิ่งบางอย่างเก็บซ่อนอยู่ในใจนะ บางครั้งเขาก็มีความรู้สึกว่าคุณมีการปกปิดอะไรหรือเปล่า หรือว่าดวงตาคุณน่ะแอบมีความเศร้าหรือมีเรื่องกังวลใจ นั่นก็คือเขาอ่ะ ไม่อยากให้คุณเป็นแบบในสภาพนั้น อยากให้คุณอ่ะออกมาจากสิ่งที่มัน ไม่เป็น ความสุขอ่ะ เรื่องอะไรที่มันเป็นเรื่อง toxic หรือเรื่องอะไรที่มันทำให้คุณอ่ะวุ่นวายใจ เขาไม่อยากเห็นคุณเป็นเช่นนั้น แต่ถามจริงๆว่าเขาอยากที่จะรู้ไหมว่ามันคือเรื่องอะไรในอดีต ก็คือแล้วแต่คุณเลย คุณสะดวกอยากจะเล่าให้เขาฟัง เขาก็พร้อมที่จะฟัง แต่ถ้าไม่สะดวก เขาก็ไม่ใคร่ที่จะถาม คนคนนี้เขามีเซนส์บางสิ่งบางอย่าง เขารู้ได้ว่ามันก็คงเป็นเรื่องที่คุณไม่อยากที่จะกล่าวถึงด้วยมั้ง เมื่อในอดีตนะ แต่ณตอนนี้เนี่ยสิ่งที่เขามองคุณน่ะ ก็คือเขามองว่าคุณน่ะเป็นคนที่มีความสดใสน่ารัก ร่าเริงปาจิงโกะนะ บางครั้งตัวคุณน่ะอาจจะเป็นคนที่ยังไงอ่ะ มีอารมณ์เป็นแบบ น่ารักน่ารัก เป็นแบบ โก้โก้หน่อยก็ได้นะ แล้วก็บางทีมันเป็นลักษณะว่า ด้วยวัยคุณอ่ะ มันไม่น่าจะมีอารมณ์อย่างนี้ แต่คุณก็มีอารมณ์แบบประมาณว่าได้คุยกับคุณอ่ะ เขามีความสุขทุกครั้งอ่ะว่าเปิ่นด้วยไง อย่างนี้ไง มันเป็นแบบนั้น แต่ทำให้เขาเป็นไง เขาก็รู้สึกแบบมีความสุขกับความที่เป็นคุณแบบนั้นนั่นแหละนะ แล้วเขามองคุณเป็นไง เขามองว่าบางครั้งอ่ะคุยกับคุณแล้วก็ปวดหัว <laughs> เป็นเพราะว่าบางครั้งอ่ะคุณมีมุกเยอะ แล้วก็เขาตามไม่ทันไง เขาคือเป็นคนคิดช้า ก็เป็นเพราะว่าขี้เต๊ะอย่างนี้ไง กว่าจะคิดอะไรได้จะต้องผ่านกระบวนการโปรเซสอะไรมากมายนะ แต่คุณก็เป็นแบบว่าเวลาคุยอะไรกับเขาอ่ะ เขาเข้าใจอะไรช้า คุณก็ขี้เกียจละ ไปละ ไม่เข้าใจก็เดี๋ยวไว้วันหลังเข้าใจแล้วค่อยมาคุยกันใหม่ <laughs> การที่คุณกับเขามาเจอกันอ่ะ มันมาเสริมกันนะ คุณมาเจอเขา มันทำให้ชีวิตคุณยังไง มีความสุขขึ้น หรือว่าเป็นช่วงที่คุณกำลังปลดปล่อยบางสิ่งบางอย่างแล้ว และการที่เขามาเจอคุณก็เช่นกัน เขาก็ได้รับพลังงานดีๆ ทำให้เขาอ่ะมีการพัฒนาตัวเขาเองไปในจังหวะเดียวกันเช่นกันนะ เขามองว่า เอ๊ะ หรือว่ามันใช่นะ คนที่เราอ่ะมีการภาวนาว่าขอให้ได้เจอคนที่มาทำให้เรามีความสุข มาทำให้เราได้เปลี่ยนชีวิต มีความสดใสมากขึ้น คุณกับเขาอ่ะมีใจที่ตรงกัน มีการขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ